สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คำเตือนค่ะวิดีโอนี้จะนำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เก้าสอง ต้องมีหกสอง เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด หนึ่งสี่เก้า หนึ่งเก้า อืม จุดเจ็ด ไปตามใบนะจ๊ะ ชอบสีไหนให้ไปสีนั้นนะครับ มีสี่เก้าก็ต้องมีสี่หกอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติธรรมดา มีหนึ่งเก้าก็ต้องมีเจ็ดเก้าค่ะทุกคน ไม่เชื่อก็ดูให้ดี นะขอรับประมาณนี้นะ เห็นไหมชัดไหม อ่า นี่นะคะ สี่นอย สี่ เอ้ย พูดผิดขออภัย นอยกาชาดค่ะ มาซ่อมนะทุกคน มาซ่อมกาชาดให้นะคะ ทุกคนนะ มาก็คือมาค่ะ ไม่มาเราก็มาซ่อมให้แค่นี้นะคะ สำหรับแต่ละวี่แต่ละวันนะทุกคน แต่ละวี่แต่ละวันจะมาได้ทุกวันเป็นเป็นไปไม่ได้นะคะ ต้องมีรอบที่มันเขาไม่มาบ้าง มาบ้างไม่มาบ้างนะทุกคน นี่ไงทุกคนได้ไหม ขอให้โชคดีนะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน ขอให้โชคดีค่ะ